สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยค่ะ วันนี้สาวตุ๋ยก็มีแนวทางนะคะลาวพัฒนา หก คู่เด่นนะคะ มาแบ่งปันมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันเนาะ นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางวันที่ ยี่สิบสอง เดี๋ยวเรามาสรุปผลวันที่ ยี่สิบ กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบ เนาะ หก คู่เด่นนะคะ แอดก็ให้ตัวเด่นไป สอง สี่ ห้า แปด นะคะ แล้วก็รูดสี่และรูดสองเนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนรางวัลที่ออกมานะคะก็ หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สองตัวบนนอกระบบนะคะ นอกระบบ หก ห้า นะคะ หก ห้า เนาะ เข้าที่เด่นห้านะคะ เพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่นห้าเนาะ ส่วนชุด ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเข้าที่ หก ห้า นะคะ เพื่อนๆจ๋าเข้าที่ หก ห้า เนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่หยิบยก หก ห้า เข้าไปเป็นแนวทางเนาะ นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ จะหยิบยกคู่นี้เข้าไปเป็นแนวทางเนาะ นอกระบบนะคะ เพื่อนๆจ๋านอกระบบเนาะ ส่วน สามห้า นะคะ สามห้า เข้าเฉพาะเด่น เด่นห้านะคะ ล่างเนาะ เข้าเฉพาะเด่นห้านะคะ สามห้า เข้าเฉพาะเด่นห้าเนาะ เพื่อนๆจ๋า แอดให้วิ่งสี่กับวิ่งสองเนาะ แต่มันไม่มานะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า เข้าเฉพาะเด่นห้าเนาะ หลุดไปนะคะ ส่วนสามตัวนะคะ สามตัวบนเนาะ ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ห้า หนึ่ง สาม ก็เข้าเด่นห้านะคะ ส่วนตัวเจาะหนึ่ง สาม หลุดไปนะคะ แอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สั่งรูดสี่เพื่อนๆจ๋าชอบสี่มากเลยนะคะ แต่ไม่มาเนาะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราตามต่อกันนะคะ วันนี้รวยๆปังๆเด้อเพื่อนๆจ๋า นะคะ วันนี้แอดก็คัด เน้นๆมาให้นะคะ ตามสูตรเนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ก็ได้มาอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าชอบค่อยตามนะคะ ตัวเด่นนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิบ หกสี่เนาะ ลาวพัฒนาชุดหกคู่เด่นนะคะ ตัวเด่นเนาะ มีเด่นหนึ่งค่ะ เด่นสี่ เด่นห้า เด่นเจ็ดนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนรูดนะคะ รูดสี่ ห้า และเจ็ดเนาะ นะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็จับรูดเลยนะคะ ส่วนชุดเด่นจากชุดเด่นเนาะ สี่ หนึ่งนะคะ สี่ สอง สี่ ห้า ห้า สอง เจ็ดหก เจ็ด แปดนะคะขอให้มาเนาะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันเนาะ ห้าหนึ่ง เบิ้ลจะมาไหมเบิ้ลจะมาไหมนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม และแปด ห้านะคะเบิ้ลจะมาไหมเพื่อนๆจ๋าแอดชอบเบิ้ลนะคะ ชอบห้าห้า <laughs> ชอบห้าห้านะคะแต่น่าโอกาสน้อยมาโอกาสที่จะมาน้อยนะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะห้าห้าเนาะแต่แอดชื่นชอบเนาะ นะคะส่วนสามตัวโต๊ดเนาะสามตัวโต๊ดนะคะ ห้าห้าหรือจะหนึ่งหนึ่งเนาะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะชอบ <laughs> ชอบนะคะไม่รู้ อ่าสามตัวตรงโต๊ดนะคะตรงโต๊ดเนาะ ห้าเจ็ด แปดขอให้มานะคะห้าเจ็ดแปดเนาะ ชอบนะคะวันนี้ชอบเจ็ดชอบห้าเนาะ นะคะ สองสี่เจ็ด หก เจ็ด แปดตัวไหนก็เหมือนกับมันจะใช่เนาะเพื่อนๆจ๋า สองแปดเก้านะคะ เนาะ ส่วนตัวเน้นนะคะตัวเน้นนะคะที่แอดชื่นชอบเนาะ สี่ห้านะคะ ห้าสอง สี่หนึ่ง เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดแปดนะ หาตัวกันนะคะ ห้าหนึ่ง เจ็ดสี่ แอดขอเพิ่มหกแปดไปคู่หนึ่งนะคะหก แปดเนาะเพื่อนๆจ๋าหกแปดนะคะแอดขอเพิ่มไปคู่หนึ่งเนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามนะคะ รู้สึกชอบขึ้นมาในใจค่ะหกแปดไม่รู้เหมือนกันเนาะ หรือจะมานะคะ ไม่รู้ <laughs> ไปกลับนะคะ หกและเก้าตัวเดียวกันนะคะ ก็ นะคะชุดเด่นเนาะก็มี สี่หนึ่ง สี่ห้า นะคะห้าสอง เจ็ดแปดนะคะที่แอดชอบเนาะ ส่วนชุดกันนะคะแอดกันไว้ที่ห้าหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม แปดห้าและหกแปดนะคะส่วนสามตัวโต๊ดค่ะเพื่อนๆจ๋าสามตัวโต๊ดแอดชอบตัวนี้นะคะห้าเจ็ดแปด สอง สี่ เจ็ด นะคะ แอดชอบสอง สองชุดนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ชอบตัวเด่นตัวไหนก็ใช้ไปจับคู่กับตัวเลขที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เช่นกันนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับให้เนาะนะคะ กาที่แอดชอบก็มีสี่ ห้า เจ็ดนี่แหละสามตัวนี่นะที่ชื่นชอบนะคะ ไม่รู้จะมาไม่มาเนาะ แต่สูตรการคำนวณนะคะ น่าจะมาเต็มๆเนาะเพื่อนๆจากสูตรการคำนวณนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้ถูกรางวัลกันทุกๆคนค่ะ หยิบจับตัวเลขที่จะออกรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ